จะต้องเอ่ยคำจากลาเมื่อถึงเวลาที่เราควรจะเอ่ยนะครับ เราจะกลับมาพบกันใหม่เมื่อที่เราคิดถึงกันมากพออีกครั้งหนึ่งครับ คุณค่าของแต่ละอย่าง อยู่ที่การให้ค่าของคน อย่างดอกไม้ข้างทางถนน หากมองจากคนที่ชอบเพราะว่าสวย ชีวิตของคุณก็ด้วย จะดูสดสวยเมื่อคนมองมา แต่บางครั้งก็ดูไร้ค่า ถ้าที่แห่งนั้นไม่ควรคู่เรา ดอกไม้แต่ละอย่างเกิดและเติบโตสวยงามในฤดูกาลที่ต่างกันไปของใครของมันนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมีช่วงจังหวะชีวิต มีจังหวะและเวลาที่เหมาะสมของมันอยู่เสมอ ขอให้ท่านเฝ้าทำในสิ่งที่เรารักตลอดไปนะครับ แล้ววันหนึ่งมันจะถึงฤดูกาลของเราเองเช่นเช่นเดียวกับตัวของผมเองที่ใช้เวลาเขียนเพลงในชีวิตมานับร้อยนับพัน เพื่อขอสักเพลงหนึ่งที่ทำให้เราได้มีฤดูกาลของตัวเองบ้างนั้น ยินดีที่ได้มาร้องเพลงให้ทุกคนฟังครับ อย่าไปคิดเสียใจคนดีดอกไม้ อยู่ที่ใดก็งดงาม จะเป็นดอกไม้ที่วางในแจกัน หรือเป็นดอกไม้อยู่ข้างทางก็ดี เพราะสุดท้ายมันก็คือดอกไม้ที่ใครต่อใครเฝ้าหวังเพื่อเชยชม แต่คุณค่าของมันจะเพิ่มขึ้นลดลง ก็อยู่ณตรงที่มันเติบโต ในโลกนี้ไม่มีสิ่งใดจะเป็นดังใจให้เราได้ทุกที อย่างคนนั้นบอกเอ่ยสิ่งดีๆ หรือมันอาจดีแค่เพียงเขาเอง เพราะถ้าอย่างนั้นอย่าได้ไปคิดว่าในชีวิตจะต้องมีที่ดีที่สุด เพราะคำว่าดีที่สุดแต่ละคนมันอยู่ที่ใจของตนยินดี คุณค่าของแต่ละอย่าง อย่างดอกไม้ข้างทางถนน ชีวิตของคุณก็ด้วย จะดูสดสวยเมื่อคนมองมา แต่บางครั้งก็ดูไร้ค่า ถ้าที่แห่งนั้นไม่ควรคู่เรา ก่อนเคยคิด นว่าตัวเองไม่ได้เรียรู้สมบูรณ์เหมือนใครใคร พอมาวันนี้ก็เพิ่งเข้าใจ ไม่มีใครไหนที่จะถูกใจคนทั้งโลก อย่างดอกไม้ ที่ราคาแพงก็เหี่ยวเฉาถูกแมลงกัดกินได้เหมือนกัน หรือเป็นดอกไม้อยู่บนภูเขาสูงชัน พอผ่านนานวันก็ร่วงโรยลงสู่พื้น บางสิ่งนั้นฉันเคยว่าดีพอผ่านนานปีก็มีอื่นใดมาทดแทน อย่างคนเราวันนี้สวยงามสุดแสน กลับเปลี่ยนแปลงเมื่อสวยชรา เดี๋ยวขอเสียงแฟนคลับของวลินหน่อยนะครับ คุณค่าของแต่ละอย่าง อย่างดอกไม้ข้างทางถนน ชีวิตของคุณก็ด้วย แต่บางครั้งก็ดูไร้ค่า ถ้าที่แห่งนั้นไม่ควรคู่เรา ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณหลาย ๆ ท่านที่เป็นแสงสว่างให้พวกเรา โดยที่ไม่ต้องรอให้พวกเราต้องร้องขอจากทุกคนนะครับ ดีใจที่ได้เจอกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณคลาสสิกแคมป์อ่อนนุช ขอบคุณเพื่อนพี่น้องที่อ่อนนุชและที่นี่ทุกท่านนะครับ หวังว่าเราจะได้มีโอกาสมาพบเจอกันในไม่ช้านี้นะครับ และเราจะกลับมาพบเจอกันอีกทีก็คือกรกฎาก็คือเริ่มต้นการเดินทางในฤดูกาลใหม่ของพวกเรา phumin นะครับ ส่วนในปีนี้นะครับ ก็สิ้นสุดการเดินทางของฤดูกาลนี้ลงแต่เพียงเท่านี้ ยินดีที่ได้พบ ยินดีที่ได้รัก และยินดีที่ลาจากทุกท่านเช่นกันครับ คุณค่าของแต่ละอย่างอยู่ที่การให้ค่าของคน อย่างดอกไม้ข้างทางถนน หากมองจากคนที่ชอบก็ว่าสวย ชีวิตของคุณก็ด้วย จะดูสดสวยเมื่อคนมองมา แต่บางครั้งก็ดูไร้ค่า ถ้าที่แห่งนั้นไม่ควรคู่เรา คุณค่าของแต่ละอย่างมันอยู่ที่การให้ค่าของคน อย่างดอกไม้ข้างทางถนน หากมองจากคนที่ชอบก็ว่าสวย แต่ชีวิตทุกคนก็ด้วย จะดูสดสวยเมื่อคนมองมา แต่บางครั้งก็ดูไร้ค่า ถ้าที่แห่งนั้นไม่ควรคู่เรา จึงเป็นคำถามมานานแสนนานว่าใครกันนาที่สวยงามเลิศ แต่สุดท้ายจงจำไว้เถิด คนเราทั้งหมดนางงามเลิศเท่ากัน แค่บางคนนั้นเขาสวยงามจากใจ แค่บางคนใช้คำพูดให้สวยงาม ส่วนบางคนมีรูปร่างที่งดงาม แต่สุดท้ายก็ตามมันอยู่ที่ใครจะเข้าใจ เพราะชีวิตมันเป็นของเราจงพาตัวเราไปในที่ที่คู่ควร เข็มนาฬิกาไม่เคยหมุนทวน อย่าแปรปรวนกับคำพูดของคน ก็เพราะสุดท้ายนานาประการไม่ได้เกิดมาแข่งขันเพื่อเป็นใหญ่ ความงามของมันก็ต่างกันออกไป แค่อยู่ที่ใครนั้นจะเติบโต ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ งั้นขอแสงไฟ ส่องทางกลับบ้านเป็นงานสุดท้ายของกรุงเทพในครั้งนี้หน่อยนะครับ ขอแสงไฟจากเพื่อนพี่น้องทุกท่านหน่อยนะครับ ขอบพระคุณครับ เพราะชีวิต มันเป็นของเรา จงพาตัวเราไปในที่ที่คู่ควร เข็มนาฬิกาไม่เคยหมุนทวน อย่าแปรปรวนกับคำพูดของคน เพราะสุดท้ายนานาประการไม่ได้เกิดมาแข่งขันเพื่อเป็นใหญ่ อย่างความงามของมันก็ต่างกันออกไป แค่อยู่ที่ใครนั้นจะเติบโต จงมีชีวิต ในวันต่อวันอย่างธรรมดา เก็บเกี่ยวไขว่คว้าแค่เพียงที่ไหวแล้วใจไม่เจ็บช้ำ และภูมิใจกับสิ่งที่ทำ รวมทั้งจดจำแต่สิ่งที่ดี ไม่มีใครรู้ว่าวันพรุ่งนี้เราอาจจะมีโอกาสอีกไหม ขอให้เราจงเป็นหนึ่งคนยามเมื่อแก่ชรา ที่มองขอบฟ้าเมื่อสุริยากำลังจะตกพื้น แล้วไม่มี สิ่งใด ติดอยู่ในใจที่เคยหลงลืม เราทำได้เพียงแค่ยืนโบกมือ ขอให้เราจำภาพที่เราโบกมือไว้นะครับ วันหนึ่งเราจะโบกมือให้โลกใบนี้อย่างที่ไม่มีอะไรติดค้างกับมันเช่นกันครับ เราทำได้เพียงแค่ยืนโบกมือให้กับความหลังที่มันงดงาม อยู่อย่างนั้น ขอบพระคุณครับ เดินทางโดยสวัสดิภาพทุกท่านครับ